แป๊บหนึ่งลูกอ่ะเอาเริ่มค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ลูกโซ่จะมาทำ เกี๊ยวแสนอร่อยครับขั้นตอนแรกนะครับดูนะครับ เราก็ต้องจิบแผ่นออกมาไว้นะครับขั้นตอนนี้ก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยหน่อยนะครับเพราะเพราะเพราะ เพราะว่าบางอันมันตักบาง บางทีมันก็บาง บาง บางทีมันก็อาจตักเยอะไปนะครับ แค่นี้พอนะครับ ต่อไปก็พับแบบนี้นะครับ ค่อยๆพับนะครับแล้วก็ค่อยๆกดๆหน่อยนะครับ แล้วก็วางลงไปอย่างนี้นะครับ
โอเค
เสร็จเรียบร้อยนะครับหนึ่งอันนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ วางไว้ที่มือเป็นสี่เหลี่ยมนะครับที่มัน นุ่มๆคือเกี๊ยวอะครับ ตอนแบบนี้ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนช่วยหน่อยนะครับเพราะว่าบางอาจเด็กๆก็จะอาจตักเยอะไปนะครับ แค่นี้นะครับ บางอีมันก็อาจน้อยไปมั่งนะครับ
อืม
แผ่นต่อไปเลย บางต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูหน่อยนะครับบางทีเด็กๆเขาอาจจะหยิบ หยิบแผ่นที่มันมีอะไรติดสองชั้นมานะครับอย่างเช่นถ้าเรา เอาถ้าเราอยากทำอย่างเงี้ยนะครับต้องให้คุณแม่คุณต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูหน่อยนะครับเพราะว่าเด็กๆอาจจะหยิบสองเด็กๆอาจจะ หยิบสองชั้นมาก็ได้นะครับ
หยิบสองชิ้นติดกันใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ปี ปีปริมาณของหมูเนี่ย
ปริมาณค่ะลูก
ปริมาณของ
ปริมาณ อ่ะไม่เป็นไรอ่ะ ค่อยๆฝึกไป
ของ ปริมาณของหมูนี่ก็ เล็กๆก็เล็กเล็กๆแล้วปริมาณของมัน เยอะๆเยอะเท่าไหร่ดูนะคะมันก็เยอะเท่า มันก็แล้วทรงกลมไปไหนนะคะมันก็กลมเข้าก็เราก็ต้องตักกลมเท่านาฬิกาเบนเทนนี่แหละครับ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูหน่อยนะครับบางทีมันอาจจะมีอะไรติดอยู่นะครับ
น้ำมันร้อนแล้วระวังด้วยนะคะเด็กๆอ่า
แต่ต้องใช้ที่คีบหน่อยนะครับ
ระวังลูกระวัง
ใส่ต้องต้องใส่ตอนที่
ใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะ
ต้องใส่ตอนที่น้ำมันเดือดๆหน่อยนะคะต้องต้องใช้ที่
ค่อยๆวางนะคะ
ต้องใช้
ค่อยๆวางนะคะ
ที่คีบนะครับ
อ่า
ใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ
อ่ะใส่อีกค่ะลูก
เริ่มเดือดแล้วนะครับเนี่ย
เบาๆลูก โอเคอ่ะ พริกค่ะพริกพริกค่ะลูกระวังนะคะร้อนนะคะ
เปิดไม่ได้อะ
อ่ะไหนมาค่ะ
มาลองพริกมั่งดิ
เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะลูก
โอเคไหมไม่ไหม แม่แม่ครับ
พอแล้วลูกพอ คีบคีบขึ้นอ่ะกลับกลับหน่อย กลับหน่อย
แต่ไหนกลับ แต่ไหนกลับ
อันนั้นละค่ะซึ่งใส่อะค่ะระวังนะคะ ระวังนะคะถ้าถ้าอยากจะทำก็ก็ต้องระวังตัวเองนะคะ
ลืม ขีบ แม่ไม่ต้อง
ระวังค่ะน้ำมันค่ะ
ไม่ไม่โซ่ไหนชี
เดี๋ยวก่อนค่ะสักครู่ค่ะ
ต้องใช้มือใส่ลงไปเลยนะ
รอรอให้ตรงนี้มันสุกก่อนลูก อืมอีกแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ให้ตรงนี้มันสุกก่อนลูก ให้มันสุกเรียบร้อยก่อน
มามาไม่โซ่หน่อย
ระวังแล้วกัน
อ๋อเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะร้อนสิอ่ะ
ใส่น้ำมันลงไป
แม่บอกว่าให้เอาอันนี้ขึ้นก่อนค่ะเอาขึ้นมาค่ะ หนีบขึ้นมาเลยค่ะ หนีบ ขึ้นมาแล้วก็อย่างนี้ อืมหนีบไว้นะคะ อืมใส่ตะแกรงเบาๆค่ะลูกเดี๋ยวมันแตกหมด ค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆอ่าต่ำๆลูกต่ำๆ โอเค อ่ะพอ โอเคค่ะเอาขึ้นเลยค่ะ ต่ำๆค่ะลูก โอเคระวังนะระมัดระวังอืม โอเคอ่ะ
ก็แต่ตอนนี้ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูหน่อยนะคะเพราะว่ามันอาจจะร้อน
โอเค ค่อยๆลูก โอเค
ใส่อันใหม่
ขึ้นหมดยังคะ
ไม่ไม่ไม่ครับอันนี้ยังไม่ได้พลิกเลยเนี่ย
ก็พลิกสิลูก ก็พลิกสิลูก
แต่อันนี้มัน
ก็พลิกสิลูก
ครบได้แล้วนี่
ได้ยัง
ได้ได้ได้แล้ว
อ่ะ ดีๆนะ
โอ้โหใส่ ขี้ไม่ขึ้น
อย่างนี้ก่อนค่ะจำไว้นะคะอ่า
ลืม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 
อืม
ใส่อันใหม่ลง ตอนนี้ต้องใช้ มือหยิบก่อนนะครับแล้วก็ต้องใช้ ตะแกรง
แม่ว่าใช้มือหยิบอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ ต่ำๆ
ก็เอาวางลงไปอย่างนี้ก็ได้ครับ
ทีละหนึ่งชิ้นค่ะลูก
ทีละหนึ่งชิ้นก็ต้องใช้มือหยิบ
อ่า
นะ
ไฟ ไฟเริ่มร้อนแล้วค่ะ เอากลับค่ะ ชิ้นไหนลงก่อนแสดงว่าสุกแล้ว ดู ดูสีเขา เบาๆต่ำๆนะลูกนะ อยากทำก็ต้องระวังนะคะ ก็ต้องระวัง
ก็ต้องระวังน้ำมัน
อ่ะพลิกค่ะ ใช่
กระเด็น
ก็ต้องระวังตัวเองนะ ระวังมือด้วยค่ะ
ที่ไม่ขึ้นอ่ะ
มา เดี๋ยวแม่คืบให้
มันแขนมันแล้วเนี่ย เดือดกระทะเริ่มเดือดแล้วมาแม่ไม่ให้ต้องกินเลย
ใส่ค่ะ หยิบเลยค่ะ หยิบเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลับต่ำ
เริ่มหน่อย
สักครู่ค่ะ
ฮะ
สักครู่
อะไร